เราก็กลับมาเจอกันในช่วงที่2สม นี่จะพาสมมาเก็บใส่กระสอบกันนะครับสม ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นสมนี่นะครับ กระสอบเอามาไม่พอนะครับ ต้องเอามาอีกประมาณแค่5กระสอบนะครับสมอีก5กระสอบนะ ผมก็ต้องเอามาอีก5กระสอบนะครับสม ยังไม่พอนะครับผม น่าจะได้หลายกระสอบนะถ้าไปขายนะอันนี้เป็นลวดนะครับผม นะครับที่ซื้อ อันนี้ผมบอกเลยว่าขายได้หลายบาทมากมันหนักนะ ขึ้นราคาแหละ แล้วก็ตัวนี้มันเบาสมนี่ตัวนี้มันเบามากนะ พวกพานด้วยสม เป็นพานไหว้ครูไหว้อะไรสมไหว้เจ้าไหว้อะไรสม บรรยากาศบ้านกำนันดีมากสม คล้ายๆบ้านผมเลยนะสมผมได้บอกไป ผมจะเก็บถุงตัวนี้ด้วยนะครับถุงนี้เราสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับ ในการที่จะใส่ อุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ สำคัญมากครับ บรรยากาศมันมืดนิดหนึ่งครับเพราะว่า ทุลักทุเลนิดหนึ่ง มีเสียงเพลงนิดหนึ่งครับ งานกฐินบ้านผมนะครับก็ โอ้เขายกธงใส่สม โอเคแล้วผมจะเก็บใส่สม อาจจะไม่ค่อยเห็นนิดหนึ่งนะครับสม เดี๋ยวมาฝั่งนี้ดีกว่า จะได้เห็นชัดๆด้วย นี่สม เห็นดีๆนะ แต่ต้นหญ้าสม จะเก็บใส่กระสอบ เราจะเก็บขวดพลาสติกใส่ก่อน บรรยากาศไม่ค่อยเห็นนิดหนึ่งนะครับสม มีต้นหญ้าบางด้วย เห็นไหมนะ เดี๋ยวจะเก็บขวด พลาสติกใส่ก่อนนะครับถ้าเป็นขวดแก้วแล้วเราเก็บใส่กันมันจะอันตรายเลย เรียบร้อยเลย นี่เป็นขวดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวต้องไว้ก่อน ที่ผมถ่ายเห็นแต่ตัวผมนะไม่ได้ถ่าย พื้นที่ ต้นยาวสม ต้นยาวมันบังนิดหนึ่งครับต้องหลบออกนิดหนึ่ง มันบังสมุนนะ มันบังกันไม่ให้ อันนี้เป็นขวดสีตัวนี้นะก็ต้องไว้ก่อน เยอะมากสม ก็ต้องเอากระสอบมาอีก5ถุงนะ ไม่อีก5ก็8ถุงนี่เนี่ยสม เยอะมากนะ แล้วผมจะเก็บใส่อันนี้ อันนี้เป็นครึ่งขวดนะครับขวดครึ่งนะครับ อันนี้จะทำเป็นแก้วนะครับ กลับบ้านเดี๋ยวถุงเพิ่มนะครับ วันนี้ผมเดินหลายรอบเลยนะ เดินโคตรเยอะ บรรยากาศบ้านกำนันน่าสงสารจริงๆ ไม่มีคนดูแลบ้านพวกนี้ครับ ตรงนี้ก็เยอะใช่ไหม เยอะมากนะใช่ไหม เยอะมากเยอะมาก ผมจะเอาไปขายที่บ้านน้องดมนะครับ เอาเทใส่รถเลยนะครับแล้วก็ไปเท ไม่พอถุงมันไม่พอนะครับ ต้องมาอีก8ถุงหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกัน นี่คืออะไรวะ อันไหนคืออะไรวะ ผมว่าจะไม่ขายเลย กลัวเขาไม่ขายก็เลยมาขาย น้ำปลาแดกน้ำปลาร้าครับ นี่เป็นขวด ไว้ขวดเลยนะ เยอะมากสมเยอะมากนะ โคตรเยอะสม โอเคถุงนี้เต็มแล้วเต็มแล้วสมเต็มแล้วนะ ตัวนี้เป็นขวดแก้วนะครับเอาไว้ก่อน นะครับผม ดูบรรยากาศสมรอบๆนะ นี่ครับชม ตรงนี้สม เราจะมาดูป้ายกันนะครับผม ทั่วไปครับ จุดรวบรวมขยะทั่วไปนะเขาเรียก เขาขยะมารวม อันนี้เป็นที่เก็บขยะนะครับ สามารถ รวบรวมขยะได้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขออนุญาตเก็บขวดต่อสมเดี๋ยวมันจะไม่ เสร็จนะครับผม นี่นะครับผมเยอะมากสม ก็ติดตามกันเรื่อยๆสม โอ้ ต้นอะไรสม นี่ก็คือต้นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ นี่เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่อยู่ตาม ป่าเนาะ หายากมากนะครับผม เป็นสมุนไพรที่หายากมากนะครับผม ด้านในนี้มันเป็นลูกแก้วนะครับ วิธีเอาออกก็ ง่ายๆนะครับใช้ค้อนทุบก็ได้นะครับ ไม่เดี๋ยวผมก็มีวิธี เจ้าลูกแก้วในตัวนี้ออกนะ บรรยากาศแปลกมากนะครับ คล้ายบ้านผมไหมวะ คล้ายๆนะ โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับชมขอบครับผม ก็ได้พาสมาเก็บขวด EP 155นะครับที่บ้านกำนันนะครับ หรือว่าบ้านกำนันตำบลหนองฮะนะครับผม ก็บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับชม ให้ผมไปหาเก็บขวดเนี่ยก็คอมเมนต์มาชมบ๊ายบายครับชม